กราบสวัสดีปีใหม่ครับ FC ทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมก็เป็นคลิปแรกนะฮะคุณผู้ชมของปี 2566 นะฮะคุณผู้ชมก็นี่ มาแต่เช้ารถยังไม่ได้จัดเลยครับพอดีว่าถ้าเป็นช่วงเทศกาลที่หยุดยาวๆเนี่ยเราจะต้องเอารถลงจากโชว์รูมนะครับก็ผมประจำอยู่โชว์รูมอำเภอพิมายนะครับจังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนะฮะคุณผู้ชม ทักหาผมนะครับพิมพ์ใน Facebook ก็ได้ว่าเซลต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์เสื้อจะต้องเป็นสีเทานะครับคุณผู้ชมก็วันนี้เดี๋ยวเราประเดิมด้วย คลิปที่แบบว่ารถสวยๆโหดๆเลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ เตรียมไว้รอแล้วนะฮะคุณผู้ชมสำหรับคันนี้เป็นเจ้าตัว Spark นะครับ 4x4 เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะฮะ190 แรงม้าราคารถ 697,000 บาทนะฮะแล้วต้องบอกว่าคันนี้ แต่งแบบออฟโรดครับแล้วก็มีการดัดแปลงนิดหน่อยก็อีกเป็นอีกแนวทางหนึ่งเผื่อท่านใดที่อยากใส่ล้อแบบนี้ต้องบอกว่าต้องดัดแปลงแน่นอนเดี๋ยวเซลต้นพาไปดูครับว่าดัดแปลงตรงไหนยังไงนะฮะคุณผู้ชมนี่เลยครับคุณผู้ชมจอดหน้าหล่อๆล้อล้นๆ <laughs> นะต้องบอกว่าสไตล์ออฟโรดมันต้องแบบนี้แหละใช่ไหมสไตล์ออฟโรดมันต้องล้อทางๆนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมนี่ก็ เป็นสีเทาแลมโบหรือเทาโอเพกนะครับด้วยรุ่นนี้ครับเขาจะมีให้เลือกทั้งหมด3สีนะครับมีสีเทาสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีขาว3สีนะครับ กระจังหน้านะครับด้านบนเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีเทานะครับไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟช่องรองรับตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับคุณผู้ชมส่วนเจ้าตัวล้อคันนี้นะต้องบอกว่าโอ้โหดีจะพามาดูรูปด้านข้างก่อนเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายเลนส์วายแป๊บหนึ่ง นี่ นะฮะคุณผู้ชม คือแบบ บึบบับมากต้องบอกงี้บึบบับมากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ากระแสล้อลายนี้เนี่ยต้องเป็นเทรนด์ในยุคปีที่แล้วลามมาปีนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะนี่ครับเป็นแม็กขอบ16นะครับคุณผู้ชมส่วนเบอร์ยางนะครับก็จะเป็นเบอร์2 6 5 70 16นะครับถ้าใส่75ก็ยิ่งต้องปาดเยอะกว่านี้อันนี้แค่70นะฮะไม่ได้มีการใส่ตัวยกหรืออะไรแต่อย่างใดนะฮะดูคุณผู้ชมดูจุดยึดคอมาก็ได้ ทุกอย่างเดิมๆหมด นะครับไม่มียกไม่มีย่อไม่มีอะไรสักอย่างนะครับ เห็นไหม นะครับดูวงล้อก็ ขนาดตัวรถก็ครึ่งนึงอ่ะของล้อครับที่มันยกขึ้นไปนะครับ แต่จากที่ผมดูเจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมพอใส่ล้อใส่ยางสเปคตัวนี้นะมันทำให้รถตัว ยกสูงขึ้นอัตโนมัตินะครับเพราะจริงๆตอนที่ใส่ล้อเดิมมาเนี่ย ยังไม่สูงเท่านี้นะครับนี่ไม่มีตัวยกด้วยนะครับนี่ก็การตกแต่งตัดแต่งนะครับก็มีการปาดตรงนี้ นะครับปกติตัวเนี้ยมันจะโค้งเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชมดูรอยปาดเห็นไหม ก็มีการปาดเพราะว่าถ้าไม่ปาดนะครับเวลาเลี้ยวนะครับมันจะขูดกับตัวซุ้มตัวนี้ปลายซุ้ม นะครับเห็นไหมตรงนี้ก็จะปาดลงไปหน่อยนึง นี่เดี๋ยวผมหักพวงมาลัยให้ดูดีกว่าจะได้เห็นชัดๆเผื่อใคร ที่อยากใส่เพราะถามผมว่าปาดได้นะ ถ้าใครที่ชอบล้อจริงๆเพราะว่ามันไม่ได้น่าเกลียดนะคุณผู้ชม นี่ครับ เห็นไหม เนี่ยปาดไปมันก็จะเหลือประมาณเซนหนึ่ง นะครับ เห็นไหมครับเพราะว่าถ้าสมมุติเราไม่ปาดเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะแขนขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ยเต็มเลยแต่นี้เราปาดมา เพื่อหลบวงเลี้ยวนะครับแต่ถามว่าประมาณเนี้ย ถ้าเรามองจากด้านข้างนะครับก็ไม่รู้ว่ารถคันนี้มีการปาดหรือตกแต่งนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ปาดแบบว่าในลักษณะที่ปาดเจ้าตัวตรงนี้ลงมาเลย นะครับฉะนั้นปาดแบบนี้คือผมว่าโอเคทำได้แหละถ้าใครอยากใส่ล้อขนาดยางเบอร์นี้จริงๆเพราะว่า มันจะมียางสเปคหนึ่งครับคุณผู้ชมที่เราไม่ต้องปาดเลยก็คือเจ้าตัว245แต่ว่ามันอาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะครับเวลาใส่ล้อไปคือมันก็พอดีแหละแต่มันก็อาจจะแบบไม่ได้ดูบึกบึนเท่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับตัวบังโคลนนะฮะก็มีการเป่าและดัดให้งอหลบด้วยนิดนึงนะครับใช้ไดความร้อนเป่า นะครับเพื่อดัดลงมาข้างหลังนะครับ นี่เดี๋ยวหมุนล้อคืน ให้ดูความสวย พอปาดแล้วเป่าแล้วก็ไม่ได้ถือว่าแบบว่า ไม่สวยนะ ผมว่ายังสวยอยู่เหมือนเดิมปกติ เนี่ยเห็นไหม ก็ดูดีนะฮะคุณผู้ชมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับแบบนี้นะ ส่วนล้อหลังแน่นอนครับสบายๆเลยไม่ต้องทำอะไร นะครับจับ ใส่ล้อใส่ยางยิงน็อตอย่างเดียวจบๆไปเลย นะครับสบายๆไม่ต้องทำอะไรนะครับอันนี้ก็เบอร์ยางเดียวกันกับด้านหน้านะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นเบอร์2 6 5 70 18นะครับแม็กก็จะเป็นสีเทา นะครับนี่ช่วงล่างของเจ้าตัว 4x4 นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้แหนบอยู่บนเพลา นะครับ ก็ถ้าใครไปยกก็ใส่ก้อนรองอะไรพวกนี้ได้อีกนะครับจริงๆคันนี้อันนี้ลูกค้าเป็นของเซลล์อีกท่านหนึ่งนะครับแต่ถ้าผมคิดว่าถ้าคันนี้เอาแบบสวยๆอีกนิดนึงนะ ใส่กันชนท้ายออฟโรดที่มีแขนแบบนี้ก็ได้ที่มีแขนมาด้านข้าง นะฮะแล้วก็ใส่บันไดตัวยาวตัวสั้นก็ได้แล้วแต่ความชอบ นะครับกันชนหน้าก็แล้วแต่ความชอบ นะครับใส่ก็ดีนะครับไม่ใส่ก็สวย นะครับได้ทั้งสองแบบนะครับส่วน roll bar นี้คือแล้วแต่ความชอบจริงๆเพราะว่าไอ้เจ้าตัว roll bar ครับคุณผู้ชมมันอยู่ที่การใส่ของเราบางคนใส่ roll bar ไปได้ความสวยแต่พอใส่ของปุ๊บกลับกลายเป็นแบบว่ามันเกะกะมันติดนะครับ นะก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะชอบแบบไหน ส่วนภายในของเขานะครับคุณผู้ชมเจ้าตัวนี้นะ นี่นะครับจริงๆเขาก็เหมือนตัวรถตอนเดียวทั่วๆไป นะครับเบาะเป็นเบาะหนังพื้นเป็นหนังอะไรพวกนี้หมดเลยเรียบร้อยนะฮะแล้วพอเข้ามาที่ภายในนะฮะนี่ นะครับมีเครื่องเล่นนะครับวิทยุ1ดินมาให้ก็ รองรับ USB ใส่แผ่น CD ได้นะครับแล้วก็นี่ครับ ระบบปุ่มหมุนเพื่อเข้าระบบขับเคลื่อน นะครับรุ่นนี้เป็นปุ่มหมุนฉะนั้นในการเข้าระบบขับเคลื่อนเนี่ยบอกเลยว่าง่ายและสะดวกมากโดยการเข้าของเขาเนี่ยถ้า 2H มา 4H ท่านไม่ต้องหยุดรถแต่ขอแค่ความเร็วไม่เกิน100นะครับแต่ถ้า 2H มา 4H ต้องหยุดรถ นะครับหยุดรถใส่เกียร์ว่าง นะครับแอร์ก็ปุ่มหมุนทั้งหมดถุงลมนิรภัยมี1คู่หน้า นะครับนี่ที่บังแดดอะไรมีมาเรียบร้อยหมดนะคุณผู้ชม นี่ต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันนะรถรุ่นนี้ขายดี นะครับมากๆเลยตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานเข้าสวน นะครับ เข้าป่าเข้าไร่ใครที่ชอบเที่ยวออฟโรดนะครับกลางเต็นท์เนี่ยแต่เนี้ยรถพวกนี้จะเห็นเยอะมากนะคุณผู้ชม โอเคครับผมก็ยังไงคลิปนี้เซลต้นก็ ลาไปก่อนละกันนะครับก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่เฮงๆสำหรับทุกๆท่านในการทำงานหรือทำมาค้าขายทำมาหากินละกันนะครับเฮงๆด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับแต่เดี๋ยวก่อนปิดคลิปครับคุณผู้ชมพอดีหลายๆท่านชอบถามผมว่าเสียงยางดังไหมนะนี่ตอนนี้ผมขับอยู่ประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็น่าจะได้ยินเสียงพอสมควรนะมันก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ามาเหมือนกันนะแต่อาจจะแบบไม่ได้ดังมากเหมือนแบบยางดอกบ้างนะแต่คือก็ไม่ได้เงียบนะเดี๋ยวผมลองให้คุณผู้ชมลองฟัง นี่ประมาณนี้ละกันสำหรับยางยี่ห้อนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีเสียงบ้างอย่างแน่นอนนะครับผม